แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประกาศคว้าตัวโยชัว เกอร์เซ่กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาเสริมทัพด้วยการเซ็นสัญญาจนถึงปี 2029 โดยมีเงื่อนไขขยายสัญญาเพิ่มได้อีก 1 ปี ก็โยชัว เกเซ่นะครับเป็นกองหน้าของโบโลญญานะครับมา อยู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยมีเงื่อนไขนะครับสัญญา 3 ปีนะครับแล้วก็สามารถขยายได้เพิ่มอีก 1 ปีนะครับด้วยราคาประมาณ 42.5 ล้านยูโรนะครับโดยมีเงื่อนไขการแบ่งจ่ายได้ 3 งวดนะครับคือผ่อนจ่ายได้ 3 ปีด้วยกันนะครับ บทสัมภาษณ์แรกของเกอร์เซ่นะครับกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเขาบอกว่าหลังจากที่ผมได้พูดคุยกับผู้จัดการทีมและผู้บริหารของสโมสรแล้ว ผมรู้ว่าอนาคตของผมน่าตื่นเต้น มากขนาดไหนและผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้มีส่วนร่วมกับการบรรลุความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ผมเป็นนักเตะที่ทุ่มเทอย่างมากเพื่อชัยชนะมาโดยตลอดผมพร้อมสำหรับความท้าทายครั้งต่อไปเพื่อก้าวไปสู่อีกระดับ ในอาชีพของผมและคว้าถ้วยแชมป์ให้มากขึ้น ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วม งานกับสโมสรที่โดดเด่นเช่นนี้ตอนนี้ผม อยู่ในช่วงพักสั้นๆหลังจากที่ผมไปอยู่ในแคมป์ทีมชาติแต่ผมจะกลับมาพร้อมกับ ที่จะสร้าง Impact ทันทีนะครับก็เคอร์เซ่นะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์แรกของเคอร์เซ่นะครับหลังจากที่ได้ประกาศยืนยันการ เซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยชูเสื้อเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะ เคอร์เซ่ก็เป็นกองหน้านะครับกองหน้าของโบโลญญา ชุดลุยศึก ยุโรป 2024 นะก็ไปตกรอบแพ้ทีมชาติอังกฤษ มาสดๆร้อนๆนะครับตอนนี้ครับหลังจากที่ตกรอบปุ๊บแมนยูก็เซ็นปั๊บนะครับก็ต้องรอลุ้นอนาคตของเขาต่อไปนะครับว่าเขาจะไปได้ดีแค่ไหนกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะ